ตอนนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับอีกหนึ่งบริษัทนะครับคุณผู้ชมครับที่ก็แน่นอนแหละครับเพิ่งเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็ เจอกระแสข่าวบางกระแสนะครับคุณผู้ชมครับทำให้ตัวของราคาหุ้นมีการถอยลงมาครับคุณผู้ชมครับผมกำลังพูดถึงบริษัท
ใช่ค่ะ
MPJ Logistics จำกัดมหาชนนะครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเปิดความจริงกันละครับคุณผู้ชมครับก็เข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์นะครับคุณผู้ชมครับทำธุรกิจจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็เป็นธุรกิจที่เกี่ยวพันกับเรื่องของโลจิสติกที่มีดีเรื่องของค่าเช่าผมอธิบายให้คุณผู้ชมฟังเข้าใจก่อนนะครับแต่ทีนี้เนี่ยก็เข้าตลาดมันก็มีข่าวออกมาว่าไป
ค่ะ อืม
discount
อ่าใช
นะฮะคุณผู้ชมครับซึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นอย่างไรครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราจะมาเปิดความจริงตัวของ
่
MPJ กันนะครับกับคุณจีระศักดิ์ มานะตระกูลนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท MPJ Logistics จำกัดมหาชนอยู่กับพวกเราครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับผมอ้าวนะฮะ ผมขออนุญาตถามความรู้สึกเลยแล้วกันนะครับอาจจะเจ็บแต่เอาล่ะเอาผมอยากเห็นนะครับว่าเราจะว่ากันอย่างไร เราราคาจองของ MPJ เราอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ
6 บาทครับผม
6 บาทตอนนี้ราคาถอยมาอยู่ที่บริเวณประมาณสัก MPJ ตอนนี้อยู่ที่4บาท66 สตางค์นะครับ
ครับ
มันเกิดอะไรขึ้นฮะสำหรับตัวของ MPJ ผมอยากให้คุณจีระศักดิ์ช่วยอธิบายตรงนี้หน่อย
คืออย่างนี้ครับพอดี มีข่าวออกไปอย่างเงี้ยครับว่าเราได้มีการได้ปล่อยหุ้นออกไปที่มีส่วน discount ให้กับรายใหญ่แล้วก็มีการปล่อยหุ้นออกไปเกินจำนวนปริมาณหุ้น IPO นะครับก็
ค่ะ
มีหุ้นที่ปล่อยออกไปเพิ่มอีกประมาณ30 ล้านหุ้นนะครับวันนี้ก็เลยอยากจะมา เล่าให้ฟังว่ากล่าว และมายืนยันอีกครับว่าตอนนี้ครับหุ้นที่เราปล่อยไปตอนนี้เนี่ย ทั้งหมดเนี่ยก็คือ 53 ล้านหุ้น IPO เท่านั้นนะครับ ซึ่งในราคา
อืม
อืม
ที่ทุกคนได้ไปนะครับแม้กระทั่งพนักงานหรือผู้บริหารหรือจะเป็นใครก็ตามเนี่ยเขาจะได้ไปในราคาเท่ากับ ผู้ถือหุ้นรายย่อยทุกคนคือ 6 บาทนะครับ
อืม
และอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าตัว
อืม
discount เนี่ยเราไม่ได้มีให้ใครเลยนะครับและอย่างตัวที่กล่าวบอกว่าจะมีหุ้นของผู้ถือหุ้นที่เป็นหุ้นเก่าเนี่ยที่จะออกสู่ตลาดอีก30กว่าล้านหุ้นตอนนี้เนี่ยทางเราก็ให้ทาง
อืม
FA เช็คแล้วนะครับว่าหุ้นของเราตอนนี้เนี่ยเราอยากจะยืนยันว่าหุ้นของทางตัวผมเองก็ติด silent period และตัว 55% และตัวของกลุ่มผู้ถือหุ้นรายใหญ่อีก2รายตอนนี้ทุกคนยังถือหุ้นอยู่ครบทั้งหมดที่
อืม
75 ล้านหุ้นครับผม
ครับสรุปยืนยันใช่ไหมว่าตัวของบอกว่า
ค่ะ
discount ให้กับรายใหญ่เนี่ยเป็น fake news
ไม่มีครับอันนี้ขอยืนยันเลยครับเพราะว่า เรา เราอย่างตัวราคาของเราเองเนี่ยอย่างอยากจะกล่าวคือราคาของเราเองตอนนี้เนี่ยตัวนักลงทุนที่มาประเมินราคาของเราเนี่ยเขาให้ราคาเราไปอยู่แล้วที่ประมาณสัก8บาทถึง9บาท50และราคาที่เราให้
อ่า
IPO ไปเนี่ยเป็นราคาที่เรา discount ลงมาเยอะระดับหนึ่งอยู่ที่6บาทอย่างที่จะกล่าวว่าตอนนี้ที่ถ้ากล่าวที่ราคาที่6บาทเนี่ย
อ่าฮะ
PE ของเราตอนนี้เนี่ยคือ13เท่า ซึ่งก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ต่ำกว่าในเกณฑ์ธุรกิจเดียวกันในตลาดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยไม่มีเหตุผลอะไรที่เราจะไป
อืม
discount ให้ใครอะครับ
อ๋อก็คือ
และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าตัวปริมาณที่เราให้เนี่ยคนที่จัดการทั้งหมดอ่ะก็คือตัว
อืม
FA และ Co-Underwriter ทั้งหมดนะครับเราไม่ได้มีความสามารถอะไรในการที่จะไป discount หรือทำอะไรเลยครับผม
อ๋อครับผมก็คือชัดเจนนะครับว่าไม่มีการ
อืม
discount แต่ข่าวมันออกมาแต่
ใช่
ผมยอมรับข่าวนี้มัน เอาความชัดเจนนะ
อืม
คือ
ครับผม
ถ้าจะไป discount เนี่ย FA ต้องรู้นะครับหรือแม้แต่กระทั่งเอาหุ้นข้างในเอาไปขายหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
FA ต้องรู้ทั้งหมดทั้งมวลก็คือไม่มีไม่เกิดไม่ใช่มันออกมาได้ยังไง
อืมข่าวจะออกได้ไงนะ
ประเด็นคือมันออกมาได้ยังไงผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับอยากจะพูดอะไรไหมล่ะคุณจิรศักดิ์
ก็อยากจะบอกทุกคนว่าเรามาทำธุรกิจตรงนี้ครับเรามีความมุ่งมั่นที่เราจะมาเรียกเราจะมาเติบโตในธุรกิจตัวนี้ของเราจริงๆอะครับเพราะว่าเราคงไม่ได้ทำมาทั้ง15-16 ปีเพื่อที่จะมาทำธุรกรรมอะไรที่ทำให้นักลงทุนเนี่ย ไม่มีความมั่นใจเราอยากให้นักลงทุนมองว่าสิ่งที่เรามุ่งมั่นจริงๆเนี่ยคือการทำผลประกอบการส่วนราคาหุ้นเนี่ยมันจะขึ้นลงอะไรตรงไหนเนี่ยอยากให้เป็นกลไกของตลาดนะครับ
อืม
อ่า
ส่วน
อืม
อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าอย่างกลุ่มผู้ถือหุ้นทุกคนเนี่ยที่ยังอยู่ณวันนี้เนี่ยทุกคนมีความมั่นใจว่ามันจะมีการเติบโตเพราะว่าธุรกิจของเราเนี่ยเราเติบโตมาตั้งแต่เมื่อสัก10 15-16 ปีที่แล้วเนี่ยเรามี revenue เริ่มต้นที่แค่หลัก10ล้านเราใช้เวลาในการไต่เต้าขึ้นมาเนี่ยวันนี้เนี่ยเราทำมาถึงตรงนี้เนี่ยพันกว่าล้านและแผนของเราเนี่ยที่จะเติบโตต่อไปเนี่ย ทำให้นักลงทุนและกลุ่มผู้ถือหุ้นหลักของเราเนี่ยเรามีความเชื่อมั่นว่า ธุรกิจของเราเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเติบโตในการเข้ามาตลาดในครั้งนี้เนี่ยเราก็ไม่ได้เข้ามาเพื่อที่จะมาหากำไรจาก ส่วนต่าง IPO มากที่มันได้มากน้อยแค่ไหนครับเราต้องการที่จะมา ทำธุรกิจให้มีความยั่งยืนให้กับผู้ถือหุ้นของเราทุกๆคนนะครับ
ครับ
ซึ่ง
อืม
ที่จะมากล่าวในวันนี้เนี่ยก็คือว่าตอนนี้อยากให้ นักลงทุนสามารถตรวจสอบและเช็คได้ว่ากลุ่มผู้ถือหุ้นกลุ่มเดิมเนี่ยยังอยู่หรือเปล่า
อืม
ซึ่งสามารถตรวจสอบได้ที่ตลาดหลักทรัพย์เรายินดีให้ตรวจสอบ
อ่า
อืม
และเดี๋ยวเราจะทำการไปคัด ไปปิดบุ๊กจำนวนผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของเราว่าอยู่ครบหรือเปล่าเนี่ยแล้วเดี๋ยวเราจะส่งให้ทาง ผู้สื่อข่าวและทันหุ้นทุกๆเจ้าครับผมเพื่อเป็นการยืนยันว่าเราทำเนี่ย
ค่ะ
เรา มุ่งเน้นทำธุรกิจจริงๆเพื่อจะเติบโตจริงๆเราไม่ได้มาหากินหลักๆเพื่อที่จะมา
อืม
ได้จากราคาหุ้นหรือว่าส่วนต่างที่เรา discount ไปมากน้อยมากน้อยให้กับรายใหญ่ได้เลยเพราะว่า อย่างที่เราเห็นว่ากลุ่มผู้ถือหุ้นที่ได้ไปของเราเนี่ย จาก50กว่าล้านหุ้นเนี่ย มันมีกลุ่มผู้ถือหุ้นรายย่อยจริงๆเนี่ยประมาณ 1,300 กว่าเกือบ1,400 คน ซึ่งสัดส่วนหุ้นเนี่ย
อืม
และจำนวนเนี่ยเนื่องจากมีจำนวนหุ้นที่น้อยเนี่ยกับปริมาณคนที่ซื้ออย่างขนาดนี้เนี่ยอยากจะบอกว่าเราคงไม่มีรายใหญ่คนไหนที่จะได้ไปหรอกครับผม
สรุปก็ยืนยันตรงนี้ว่าเราเป็นเหยื่อ
อืม
fake news นะครับแล้วก็ผู้ถือหุ้นทั้งหมดก็ยังกอดอยู่นะครับในส่วนของเมื่อกี้อธิบายเพิ่มเติมขึ้นมาแล้วนะครับในส่วนของราคา
อืม
IPO ที่ 6 บาท คือ PE 13 เท่า 13 เท่านี่คือ PE ย้อนหลังถูกไหม ยังไม่รวมกับการ
ครับ
growth ไปสู่ข้างหน้าแล้วก็ถือว่า discount จากกลุ่มด้วยถูกไหมฮะ
ครับ ใช่ครับ
โอ้เอานะฮะทีนี้ผมก็ต้องถามให้คุณผู้ชมเห็นภาพวันนี้เชิงราคาผมว่าคุณผู้ชมทำความเข้าใจแล้วแหละว่าโอเคบริษัทเป็นเหยื่อของ
อืม
Fake News ซึ่งวันนี้อัดรายการเรานะครับคุยกับรายการเราเป็น
อื ม
digital footprint อยู่แล้วนะครับคุณผู้ชมครับอ่ะข้อแรกก็คือตัวของเหยื่อ Fake News สองผมอยากจะถามว่าจริงๆแล้วธุรกิจของเราเนี่ยในการเดินหน้าเรามีดีแบบไหนอย่างไรครับ
อืม
ธุรกิจของเรานะครับก็อย่างที่กล่าวไปว่าเราอย่างที่ผมเคยกล่าวไปก่อนที่จะเข้าตลาดว่าแผนของเราเนี่ยเรามีแผนที่จะลงทุน ในตัวลานตู้เพิ่มซึ่งเป็นธุรกิจที่สร้างกระแสเงินสดให้กับบริษัทและเป็นธุรกิจที่เรามี
ค่ะ
ความเชี่ยวชาญนะครับและตัวนี้เนี่ยจะเป็นธุรกิจที่มี margin สูงและเรามองว่าเราจะเพิ่มลานตู้ของเราเพิ่มขึ้นในปีหน้านะครับส่วนตัวที่สองก็คือว่าตัวโกดังสินค้าเองที่ตอนนี้มีผู้เช่าเต็มแล้วเราก็กำลังจะเพิ่มโกดังสินค้าซึ่งเราได้มีการซื้อที่เข้ามาแล้วซึ่งอย่างที่เห็นกันนะครับว่าหนี้ที่เราได้จะนำไปชำระตัวนี้เนี่ยมันก็คือตัว
อืม อืม
ที่ที่เราซื้อเข้ามาใน
อืม
บริษัทเพื่อจะขยายธุรกิจต่อครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเรามีแผนอยู่แล้วว่าในปีหน้าเนี่ยเราจะขยายธุรกิจตัวไหนบ้างนะครับซึ่งถ้าเป็นไปอย่างที่เราโฟกัสทิ้งไว้เนี่ยปีหน้าเราน่าจะมีตัวอัตราการเติบโตประมาณสัก
อืม
20% ครับผม
ค่ะ
ครับผมเดี๋ยวเพื่อทำความเข้าใจก่อนเผื่อคุณผู้ชมยังไม่ได้เปิดมาดูในรายการเราก่อนหน้านั้นเราเคยคุยกับ MPJ ไปบ้างแล้ว
ค่ะ อืม
MPJ มีธุรกิจอยู่ประมาณสัก4กลุ่มครับคุณผู้ชมครับกลุ่มแรกก็คือกลุ่มขนส่งทางบกนะฮะก็เรือต่อรถรถต่อเรือเนี่ยแหละนะครับ
ใช่ค่ะ อืม
อย่างที่2ก็คือกลุ่มลานพักคอนเทนเนอร์อันนี้จะได้ค่าเช่าอย่างที่3ก็คือกลุ่ม
ใช่ค่ะ
freight forwarder นะฮะธุรกิจขนส่งระหว่างประเทศนะครับอันนี้กำลังเดินหน้าอยู่นะครับแล้วก็ตัวของคลังสินค้าซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราเคยคุยกันแล้วนะครับว่าตัวของลานพักคอนเทนเนอร์กับคลังสินค้าเนี่ยโอ้โห margin สูงมากสูงประมาณสักเท่าไหร่นะคุณจิรศักดิ์
อืม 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 ค่ะ
ตัว GP ของลานตู้เราประมาณ 30-40% ครับผม
30-40% นะครับ
ค่ะอืม
แล้วกำลังขยายตัวของลานพักคอนเทนเนอร์อย่างที่คุณจีระศักดิ์บอกเมื่อกี้อ่ะเชิญครับคุณแนน
ใช่ใช่ ไม่พอดีมีทางด้านของเนี่ยค่ะคนดูที่ดูอยู่เลยเขาถามว่าแล้วแนวโน้มครึ่งปีของ MPJ ครึ่งปีหลังเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างคะคือสนใจตัวหุ้นแหละแล้วก็อยากมองแนวโน้มการเติบโตอะค่ะ
ซึ่งปีหลังนี้ตัวเลขดีกว่า2 quarter แรกครับซึ่งตัวนี้เนี่ยและเราจะส่งตัวงบเนี่ยให้ตลาดประมาณสักอาทิตย์หน้าเนี่ยครับอยากให้นักลงทุนลองไปศึกษาดูว่า รายได้ตัวกับกำไรของเราตัวนี้ครับว่าในครึ่งปีหลังเนี่ยว่ามีทิศทางที่ดีขึ้นกว่าครึ่งปีแรกอยู่แล้วครับผม
นะฮะ
อืมอืม
คือ
ไม่เกินประมาณสักวันที่12น่าจะประกาศแล้วครับ
อ่า
อ๋อเดี๋ยวจะประกาศงบวันที่ 12 นี้แต่มองภาพว่าครึ่งปีหลังดีกว่าครึ่งปีแรกถูกไหมเพราะ
เดี๋ยวจะได้ดูงบกันอืม
ใช่ครับ
อะไรฮะ ตัวของค่าเช่าเพิ่มขึ้นเหรอหรือว่ายังไงครับ
อ๋อเรามีปริมาณตู้เพิ่มขึ้นเข้ามาในระบบครับแล้วก็ส่วนอื่นก็มาจากตัวที่เราได้มีการส่งมอบตัวโกดังไปเมื่อเดือนพฤษภาที่ผ่านมาครับ
ครับผมอ่าฮะจริงๆแล้วเนี่ยธุรกิจเราเนี่ยนะครับคือคนบอกออกมาว่าถึงแม้ว่าเราจะอยู่ในหมวดของโลจิสติกแต่จริงๆแล้ว ในฝั่งของค่าเช่าเราถือว่าค่อนข้างสูงเลยถูกไหม หมายถึงว่าสัดส่วนรายได้ที่เข้ามาหรือว่าสัดส่วน
ครับผมคือ ก็คือเราได้อย่างนี้ครับ
EBITDA
อย่างธุรกิจตัวลานตู้เองเนี่ยเราจะได้สองส่วนก็คือตัวค่าฝากตู้ถึงแม้ว่า volume ตู้จะไม่ได้ขยับเราก็จะได้ค่าฝากส่วนตัวถ้ามีการขยับของตู้เนี่ยเราก็จะได้ค่ายกค่าผ่านลานก็
อืม
อืม
คือรถทุกคันที่เข้าในลานเราเนี่ยเราจะได้ค่าผ่านลานก่อนเลยนะครับทุกก็คือทุกธุรกรรมจะเข้าหรือจะออกอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้ค่าผ่านลานตู้หมุนเราก็จะได้ค่ายกเราจะได้
อืม
ค่ะ
ค่าล้างค่าซ่อมในการเตรียมตู้ หรือแม้กระทั่งเวลาตู้อยู่เฉยๆเราก็จะได้ค่าเช่ารายวัน
อืม
อืม
เลยเราเลยอยากจะนำเสนอธุรกิจตัวนี้ให้กับนักลงทุนทุกๆท่านครับผม
ค่ะแล้วก็เหมือนว่าสายการเดินเรือก็เป็นแบบสายการเดินเรือใหญ่ๆทางนั้นเลยที่เป็นลูกค้า
อืม
ใช่ครับ
ของทาง MPJ
ก็คือสิ่งหนึ่งที่เรานำเสนอคือว่าธุรกิจของเราที่ทำมาทั้งหมด15ปี16ปีเนี่ยครับด้วยกลุ่มลูกค้าที่เรามีความมั่นคงทางด้านการเงินทำให้บริษัทของเราแทบจะไม่เคยมีหนี้สูญเลยครับ
อืม อืม
ก็คือไม่มีหนี้ศูนย์แหละนะครับแล้วก็เป็นสายการเดินเรือแล้วก็สายการเดินเรือเคยคุยกันไว้ก่อนหน้านั้นบอกว่าก็ถือว่าเป็นพันธมิตร
ใช่
แล้วก็มีลูกค้าที่เป็นสายการเดินเรือเนี่ยก็เป็น สายการเดินเรือก็แนะนำให้มาเช่าคลังสินค้าที่บริษัทด้วยถูกไหมคุณจีรศักดิ์
ใช่ครับใช่ครับ
นะฮะแล้วแนวโน้มมันเติบโตจริงๆแล้วเป็นยังไงสำหรับธุรกิจเราเนี่ย ปีหน้าเห็นบอกว่าจะเติบโตประมาณสักเท่าไหร่นะ
20 ครับ
20
20 20%
20 ถึง30แล้วในปีถัดไปถ้าเป็นไปตามแผนน่าจะขึ้นไปสัก40%ขึ้นไปอะครับ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าปีหน้าเราจะมีลานคอนเทนเนอร์ใหม่ถูกไหมฮะ
ใช่ครับเราจะมีลานคอนเทนเนอร์ใหม่แล้วก็เราจะมีโกดังใหม่ด้วยครับแล้วเราก็จะมีการ renew เพิ่มรถเข้าไปในระบบครับผม
นะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นมาคือมันธุรกิจนี้มันคำนวณง่ายใช่ไหม ผมถามงี้
ครับ
ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยโอเคแหละลานคอนเทนเนอร์ของเราเต็มคลังของเราเต็มนี่เพราะอะไร
เพราะว่าด้วยตัวที่เราทำมาครับเราสั่งสมลูกค้ามาเราเข้ามาวันในตลาดนะครับเราไม่ได้เข้ามาในช่วงที่เราเติบโตเราเข้ามาที่ช่วงที่เราคิดว่าเรามีโอกาสจริงๆตัวนี้ครับเราก็เลยได้ตัดสินใจเข้าตลาดในวันที่ สถานะทางด้านธุรกิจของเรามีความมั่นคงครับ
นะครับ Freight Forwarder ล่ะเป็นธุรกิจที่เราบอกออกมาว่าโอเคแหละจากคือถ้าถามก็ผมว่าสัดส่วนรายได้มันยังน้อยอยู่แต่ก็ถือว่าเป็นโอกาสไหมหรือว่ายังไง
Freight Forwarder นี่ครับเป็นธุรกิจที่เราเพิ่งเริ่มต้นมาประมาณสัก3-4 ปีตัวนี้ครับส่วนแล้วก็เราได้มีตัว
อืม
ค่อยเราได้มีตัวที่เราขายหลักๆก็คือตัวที่เป็นอินทราเอเชียครับตัวเลขเนี่ยมันก็ค่อยๆเติบโตมาครับก็คือว่าในปีหน้าเนี่ยเรามองว่าตัว Freight Forwarder เองเนี่ยเราจะเพิ่ม revenue โดยการเพิ่ม trade ไปที่ยุโรปกับอเมริกาซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราโฟกัสไปที่
อืม
trade เอเชียเป็นหลักซึ่งใน trade เอเชียเองเนี่ยตัวค่า freight ไม่ได้สูงมากเราเลยมองว่าในปีหน้าเนี่ยเราจะเพิ่มตัว trade เนี่ยเข้าไปที่ตัวอเมริกากับยุโรปอะครับซึ่งจะทำให้
อืม
revenue และกำไรของเราเพิ่มขึ้นครับผม
ครับผมซึ่งแนวโน้มถ้าไปอเมริกากับยุโรปถือว่าแนวโน้มดีใช่ไหมหลังจากที่ทรัมป์มาเนี่ยเพราะว่ามันอาจจะต้องมีการขนส่งคือจีนอาจจะต้องมาตั้งฐานที่เราแล้วก็ดันไปคุณจีระศักดิ์เคยพูดแล้วช่วยอธิบายตรงนี้อีกทีนึงก็ได้ฮะ
ค่ะ
ก็อย่างที่เราทราบกันนะครับว่าอย่างตัวจีนกับอเมริกาเองเนี่ยเขามีตัวเรื่อง trade war ครับที่จีนเองไม่สามารถส่งออกไปทางตรงกับทางอเมริกาได้ก็เลยมีกลุ่มลูกค้าจีนหลายๆกลุ่มเนี่ยที่เข้ามาที่เมืองไทยเพื่อเอาเมืองไทยเป็นฐานการผลิตเพื่อจะเรียกตัว
อืม
trade war ตัวนี้ครับ
ครับผมอือฮึโอ้โหวันนี้ต้องยอมรับว่าราคาหุ้นก็เท่าที่ดูแล้วมันไม่ได้มีความ
ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ความกังวลในเชิงของ ผลประกอบการจะลดลงถูกไหมคุณจีรศักดิ์ผมถามกันตรงๆแบบเนี้ย
ครับผมก็ตอนนี้ไม่ได้ผลประกอบการนะครับเรามันผลประกอบการเราบวกกว่า2ไตรมาสแรกอยู่แล้วครับผม
นะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็จะรันไปปีหน้าโต 20% นะฮะอีกปีหนึ่ง
ค่ะ
40% อุยแต่ราคาหุ้นมันถอยมาแบบนี้ถ้า PE คิดเป็นย้อนหลังนี่เหลือแค่10เท่าเองนะคุณจีรศักดิ์ อยากบอกนักลงทุนว่าไง
ครับ แต่บอกนักลงทุนว่า เรามีความเชื่อมั่นว่าเราเข้ามาในตลาดตรงนี้เรา มีโปรเจกต์ที่เราจะเติบโตครับก็เลยอยากให้นักลงทุนลอง พิจารณาและศึกษาดูจริงๆนะครับว่า ข้อมูลจริงๆมันคืออะไรเพราะว่าอย่าง
อืม
ทุกข่าวเราก็นำเสนอตัวแผนของเราอะครับแต่เราไม่รู้ว่าตัวข่าวเฟกที่ออกมาตัวนี้เนี่ย มันมีมากน้อยแค่ไหนอะครับเพราะว่าสิ่งที่เรามุ่งมั่นจริงๆคือเรา บริษัทเราไม่เคยเข้ามาในตลาดเราแค่เป็นบริษัทที่มุ่งมั่นที่จะทำธุรกิจ ให้มันเจริญเติบโต แต่เราไม่รู้ว่าข่าวที่ออกมาหรือ fake news หรือข้อมูลอะไรที่ออกมาทั้งหมดนี้เนี่ยมันเขาได้มีการ เขาได้มีการไปเอามาจากไหนหรือนั่งเทียนหรืออะไรยังไงทั้งสิ้นนะครับถ้าเขามีหลักฐานก็อยากให้เขาเอาออกมาเพราะว่าอย่างที่เรา
อืม
ออกมาวันนี้เนี่ยเราอยากจะมาแสดงความยืนยัน
ครับ
ว่าเรา เพราะอย่างเมื่อวานเนี่ยก็มีทาง นักลงทุนโทรเข้ามาที่บริษัท
อืม
บอกว่า จำนวนหุ้นของเราที่ออกไปในตลาดมี80กว่าล้านหุ้นซึ่งเราได้ทำการตรวจสอบแล้วว่าเราออกไปแค่53ล้านหุ้นจริงๆส่วนจำนวนที่มีการ
อืม
rotate หมุนในตลาดเนี่ยน่าจะเป็นตัวหุ้น53ล้านหุ้นที่ trader เนี่ยมีการเทรดเข้าเทรดออกเลยไม่อยากให้นักลงทุนทุกคนเข้าใจผิดว่าเอ้ยทำไมมีหุ้นเป็นร้อยหุ้นร้อยล้านหุ้นนะจริงๆมันมีการเทรดเข้าเทรดออกครับก็เลยอยากจะบอกนักลงทุนว่าสิ่งที่ทางทีมงานผมมุ่งมั่นจริงๆคือการทำธุรกิจเราไม่ได้มามุ่งมั่นที่จะ
ครับ
มาแบบฉวยโอกาสตัวนี้อะไรอะไรทั้งสิ้นครับผม
อืม
ครับผม
ค่ะผู้ถือหุ้นใหญ่ก็ยังถือหุ้นอยู่อันนี้ก็ไปเช็คได้บอกว่ายืนยันเลย
เดี๋ยวส่งข่าวมา
กล้าที่เปิดให้ดู
ครับผม
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าไปเรียกไปคัด
อืม
ผู้ถือหุ้นนะฮะแล้วก็ส่งข่าวมาก็จะชัดเจนกัน
อืม จะทำการยืนยันกัน
นะครับเพิ่มขึ้นนะครับซึ่งผมบอกเลยนะสำหรับคนที่ปล่อยข่าวคือคนที่ทำข่าว
นะคะ
fake news หรืออะไรตรงนี้อะไรนี่คุณผิด 2 แบบนะข้อแรกคือคุณผิดพรบคอมนะข้อ 2คุณผิดกฎกลตด้วยนะครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นก็
แย่มาก อืม อืม
ต้องทำความเข้าใจตรงนี้ขอบพระคุณมากๆที่มาชี้แจงนะครับผมเชื่อว่านักลงทุนได้ฟังกันชัดเจนนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับคุณจีระศักดิ์ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ